สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ สิบสามข้อ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ นะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ผมให้หัวข้อว่าอวนใหญ่ซึ่งล้อมปลานะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าอีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเลติดปลารวมทุกชนิดเมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่งนั่งเลือกเอาแต่ที่ดีใส่ตะกร้าแต่ที่ไม่ดีนั้นก็ทิ้งเสียในเวลาสิ้นยุคก็เปรียบอย่างนั้นพวกทูตสวรรค์จะแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมและจะทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโพลงที่นั่นมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันในพระคัมภีร์ตอนนี้คล้ายๆกับเรื่องของข้าวดีและข้าวละมานอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับพระคัมภีร์กำลังพูดถึงในเวลาที่เหมาะสมถ้าสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่กลางทะเลอวนที่ลากอยู่กลางทะเลติดปลารวมทุกชนิดเมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่งในเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะโยนตะข่ายลงไปโยนอวนลงไปอวนในภาษาเดิมนะครับมันมีอวนสองแบบอวนที่ชื่อที่เป็นในพระคัมภีร์ตรงนี้คือซากาเนซากาเนเป็นอวนที่แตกต่างจากเปโตรตรงที่ว่าอวนที่เปโตรได้หย่อนอวนลงไปในพระคัมภีร์มาระโกบทห้าเนี่ยนะครับต่างจากซากาเนตรงที่ว่าซากาเนเนี่ยนะครับเป็นอวนยาวมากนะครับมีทุ่นลอยอยู่ด้านบนและมีตุ้มถ่วงด้านล่าง และเขาจะเอาปลายปลายหนึ่งนะครับ ติดอยู่ที่เรือแล้วก็ล้อมปลานะครับแล้วก็ลากเข้าชายฝั่งนะครับอันนี้เป็นวิธีการจับปลาที่จะได้ทั้งหมด ตั้งแต่บนจดล่างเลยนะครับของของผิวน้ำจับปลาเฉพาะน้ำที่อยู่ที่ ในในบริเวณติดกับพื้นดินเท่านั้นเองนะครับนั่นเป็นวิธีจับปลาของเขาดังนั้นเองชาวกาลิลีรู้ดีครับว่าเวลาไหนเหมาะสมจะหย่อนอวนลงและเวลาไหนควรจะลากนะฮะมีเวลาพระเจ้ากำหนดเวลาเหมือนกันว่า พระองค์จะหย่อนอวนของพระองค์เมื่อไหร่พระองค์จะหย่อนตาข่ายของพระองค์เมื่อไหร่แต่คุณพระเจ้าครับพระองค์ได้ทรงปล่อยหมายสำคัญของพระองค์มากมายครับที่จะบอกว่าพระองค์พร้อมแล้วที่จะหย่อนอวนลง หมายสำคัญของพระองค์มีอะไรบ้างครับนะแผ่นดินไหวใหญ่โตในที่ต่างๆการกันดารอาหารลัทธิเทียมเท็จที่เกิดขึ้นสงครามที่มีการต่อสู้กันข้าวยากหมากแพง โรคระบาดนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงนะฮะว่าพระองค์ทรงวางตาข่ายของพระองค์ลงไปรวมถึงเรื่องของจิตใจของคนยุคสุดท้ายซึ่งเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่าเกลียดชังความดีมุทะลุหัวสูงไม่เชื่อฟังบิดามารดาอกตัญญูและศีลธรรมและมนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันไม่ยับยั้งชั่งใจถือศาสนาเพียงแต่เปลือกนอกนี่พระคัมภีร์ในสองทิโมธีได้กล่าวเรื่องเหล่านี้เอาไว้แต่นั้นเองสิ่งเหล่านี้ได้เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าตาข่ายมันพร้อมจะโยนออกไปแล้วอันที่สองครับเมื่อตาข่ายโยนไปแล้วก็ถึงเวลาหนึ่งครับที่จะต้องปิดตาข่ายนั้นวันนี้ตาข่ายโยนออกไปแล้วครับข่าวประเสริฐถูกกวาดออกไปแล้วขณะเดียวกันพระองค์ก็จะปิดตาข่ายนั้น จะดึงปลาเหล่านั้นกลับมาในเวลาของพระองค์อันที่สามครับจะต้องมีการแยกระหว่างคนชั่วคนดีแน่นอนครับว่าในวันที่ทูตสวรรค์มาเก็บเกี่ยว จะสังเกตในพระคัมภีร์ข้าวดีข้าวละมานก็เช่นเดียวกันนะครับทูตสวรรค์เป็นคนแยกระหว่างข้าวดีและข้าวละมานข้าวดีจะต้องเอาไปเก็บนะฮะส่วนข้าวละมานก็จะไปเผาไฟอันนี้เหมือนกันครับก็แยกปลาปลาที่มีประโยชน์จะเก็บเอาไว้ปลาที่มีประโยชน์ก็เอาไปเผาไฟเหมือนกันนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับขอดุลใจเราในเวลานี้ว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการบอกกับเราก็คือว่าพระองค์ต้องการให้เรารู้ว่าวันหนึ่งจะมีการแยกระหว่างคนชั่วคนดีเราต้องรู้นะครับเราอยู่ในโลกนี้บางทีเราปล่อยชีวิตเราชะล่าใจเกินไปนะครับเราเองปล่อยไปตามโลกนี้จนเราลืมไปว่าวันของพระเจ้าจะมาถึงแน่นอน ดังนั้นเองขอพระเจ้าปกป้องพวกเรานะครับที่เราจะอยู่บนหลักการที่ถูกต้องไม่เช่นนั้นเมื่อเราปล่อยตัวเองนานเกินไปไม่เข้าใจวันเวลาของพระเจ้าเราอาจจะพลาดจากการเก็บเกี่ยวของพระเจ้าและเราก็จะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับเราจะเป็นคนไร้ประโยชน์และพระเจ้าไม่สามารถใช้ชีวิตของเราได้เราเองจะต้องอยู่บนท่าทีที่ถูกต้องส่วนเวลาที่เหมาะสมนั้นวันสุดท้ายพระเจ้าจะเป็นผู้จัดการเองทุกอย่างปล่อยไว้ในเวลาของพระองค์วันนี้แผ่นดินสวรรค์พระองค์ทรงให้อวนล้อมปลา วันเวลาของพระเจ้าเราต้องใช้อย่างดีที่สุดครับและเมื่อเราเป็นปลาที่ใช้ได้พระองค์ก็จะเก็บเกี่ยวเราไว้ขอบใจพรครับ